อันนี้ตำกระชายครับ วันนี้เรามาทำน้ำกระชาย ตำแล้วก็ตำ
ฟังไปเถอะ เองตกไหมนะดูดิ ต่ออะไรมันต่อไม่ได้มันเป็นของจริง ก็ต่ออย่างนี้ดิเนี่ย จริงๆดู
ข้าต่อตัวนั้นหน่อย
เนี่ยต่ออย่างเงี้ย
ข้าเอาตัวนั้นหน่อยเนี่ย
เลย
นี่ข้าตัวนั้นหน่อยดีตัวนี้น่ะเนี่ย
น้ำแม่งหน้าบ้าน
แล้วเราก็ตักนะครับ
อ่ะ
ข้าทาสีหน่อย
นี่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
มันต่อได้ที่ไหนเรา ต่อได้แค่นี้แหละ
มันหล่น
แม่หนูเนี่ยแตกเลย
เดี๋ยวใส่นู้นกันเดี๋ยวจะยกน้ำมันนี้ใส่ไปด้วย
เรามาทำมันนี้ไม่ให้เยอะๆนะ เราจะปล่อย ทำแบบนี้ นี่มันนั้นดูไม่ได้มันได้
จะโวยวายทำไมหอม
เออ
อันนั้นมันตอบไม่ได้
จะต่อไม่ได้อะไรแม่นี่ต่อได้นี่เห็นไหมนี่
น้ำมันข้นนะ
หนูจะให้ดู
ดู นี่เห็นไหม
เดี๋ยวหนูทำให้ดูเหมือนกัน นี่ นี่ก็
นี่
อย่าถือเลย ห้ามถือ
ชุบน้ำบีบเลยไหม
อืม มันข้นไป
คนไหม
อะไร
เผื่อไว้เลยเผื่อเยอะๆไว้เลย
แล้วจะเหยียบทำไมป้า
เผื่อเก็บไว้ในตู้
เนี่ยเหยียบทำไม
แช่กินทุกวัน
มันคือของกิน มันไม่ใช่ไก่เหยียบ
จริงๆใส่น้ำละลายแล้วค่อยกรองนะ
มันคือของกิน
อืมใช่
จะได้ข้น
ใส่ไปเลยใส่ในนู่นก่อนเดี๋ยวค่อยกรองก็ได้ เดี๋ยวใส่น้ำก่อนนะครับ
แบมือ
นี่
อ่ะคนก่อนอ่ะ
ไฟตกไฟตก
เดี๋ยวค่อยกรองนะครับตอนแรกว่าจะกรองก่อนกลัวมันไม่เข้มข้นครับ แล้วก็มีน้ำมะนาวครับนี่ มะนาว ข้างบ้าน ทำไว้กินเองนะฮะเดี๋ยวใส่น้ำเพิ่มครับ นี่เหมือนจะเข้มข้นมากเลย
ชิมดูก็ได้
ลองชิมดู
หนูจะเทสีชมพูให้
ใส่แมส <laughs> เข้มข้นดิ โอเค
แม่เอาจานมาให้หนูเล่นก่อน
ของผมมันมีน้ำผึ้งครับ
แม่เอาจานมาให้
หรือใครไม่มีน้ำผึ้งก็ใช้ น้ำตาลทรายแดงก็ได้ครับ มันก็จะมี ก็ผสมถ้าเข้มข้นก็ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้ครับ มันก็จะได้แบบ
เอาจานมาให้หนูเล่น
รสชาติที่แบบกลมกล่อมเนาะนะครับ
เอาจานมาให้หนูเล่นก่อน
กินแบบสบายๆทุกเช้า หรือจะเป็นช่วง จิบๆไปนะครับ เนี่ยนะครับ กระชายตอนแรก ผมก็เลยใส่ให้มันแบบเข้มข้นไปเลย
ให้หนูเล่นก่อนได้ไหม
ลองทำเล่นๆดูครับ เผื่อใครมีกระชายช่วงนี้แพงครับ
โอ้ยของพี่
ผมก็เอามาจาก
เก็บแล
โคกหนอง้นา
ว
โคกหนองนาครับ พอดีเอามาจากโคกหนองนาดีเจโมเดลครับวันนี้ฮะ หลายท่านก็ นะขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากกันละกันนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปให้คุณ นี่ น้ำผึ้งน่าจะเดือน 5ด้วยซ้ำไปครับ น้ำผึ้งแท้ดูรสชาติยังไง เวลาเรากินมันจะ
จานมาให้หนูเล่นก่อนได้ไหมครับ
ออกเปรี้ยวๆนะ ฮะ แต่ถ้าหลายๆท่าน
จานมาให้หนู
ถ้าเจอน้ำตาลก็
ได้
ท่านจะรู้สึกนะแต่ถ้าเป็นน้ำผึ้งแท้ๆมันก็จะออก รสชาติเปรี้ยวๆหน่อยนะครับอ่ะขอบคุณครับที่ติดตามชม วันนี้กับน้ำกระชายครับ มาฝากคุณกันครับ
นะคะอยากกินหน่อย
อยากกินอะไรครับ คนนี้อยากกินน้ำกระชายแหละครับ กินน้ำผึ้งแหละครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ
อ่ะเทน้ำ